ครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาแกงหน่อไม้สู่กันกินนะครับเด้อฝีมือหลานน้อยกับน้องมนต์ซอยกันเฮ็ดผักขาบักบวบบักอือเห็ดหูหนูพุกครับผม อันนี้น้ำยานางเขาไปหามาเองเลย มาคั่นเอง อันนี้ข้าวเบื่อสาวหลาน้อยตำเมื่อกี้นี่ครับน้ำเบาเผ็ดนะ แล้วก็นี้หน่อไม้ที่เราต้มไม่เรียบร้อยครับผม เครื่องหม้อพี่น้องเลย แกงเตาถ่านกันเลยมื้อนี้ครับ เอ้ยเอามาเทน้ำยานางลงไปพี่น้อง
จงไว้จังหน่อยเด้อใส่ข้าวเหลือ
จงไว้จักหน่อยว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นไว้ใส่ในโคกกันบ่
พอไหม
อ๋อ
พอ
พี่น้องมาเนี่ย วันนี้เปลี่ยนเชฟแท้แล้วติครับ <laughs> เชฟสำรองไปเอาน้องพี่น้อง
เมื่อกี้นี่ตัวสำรอง อันนี้ตัวจริงมาแล้วนะ
<laughs>
ตัวจริงเสียงจริงนะแม่โคมน
ไปเข้าเบื่อลงไป
แกงหน่อไม้
ไม่ใช้สลิง ไม่ใช้ตัวแสดงแทนพี่น้อง <laughs> แสดงเองเลยเอา
โคตรเนาะเขาสิกินเบิดปะ
กินบ่เหมือนไก่เฮ็ดจังไดซั่น จงไว้ให้อีตุน <laughs> อีตุนมา
ตักลงไปทางหลุมน้ำ
ครับผม เอาพี่น้องใส่น้ำปลาแดกเข้าไป
ปลาแดกก็เปลี่ยนรสอะนะ ลดระดับแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปใส่มาใส่เลย
เอาน้ำปลาแดกที่เจ้าเฮ็ดไว้เดี๋ยวใส่บ่ได้บ่
อันใส่ได้อยู่หักขั้นจบ
อ๋อ โอเคน้องใส่ปลาแดกเข้าไป
ใส่เกลือ
ใส่เกลือพี่น้อง เอาพี่น้อง <laughs> ใส่แป้งนัวเข้าไป
ยังละได้หัวยัง
<laughs>
หัวจากแบบบัดนี้เป็นบ้าตี
เอ้ยเอาคนมาเนี่ยครับ เอาพี่น้องใส่เห็ดหูหนูเข้าไปก่อน
จะเอิ้นเฮ็ดหูยังก็
เห็ดหูหนูพุก
ใส่มักอื้อมักอื้อนี่ก็หน่อยแท้เนาะ
คันเห็ดหูหนูต้นน้อยกับหูหนูต้องขาว
มันเน่าอ่ะ ป้าพี่น้อง
หูหนูซิ่งอะไรครับมันตัวน้อย
แกงทำไมเครื่องหม้อบัด
โอ้ครับมันหูน้อย โอเคครับ ใส่บวบพี่น้อง
สมาหลายแต่เนาะมา
หลายก็เพื่อแพ้คนแหละ
บ่เพื่อดอกคนขี้ทีเขาบ่เคยเอาหยังให้คน
<laughs> เว้าไปตัวที่พี่น้อง
ขี้ที
ผักขาพี่น้องเออโทษซับไปน้องบัดนี้ ใส่ผักขาเข้าไปโอ้โหเหม็นไป8 บ้านเลยพี่น้องเลย10 บ้าน8 บ้านนะมันนี้ครับสุดยอดครับ พี่น้องหน้าตาสีสันสุดยอดเลยครับผมสุดยอด มาพี่น้องมาเรียบร้อยครับผม
มาจ้า สวัสดีค่ะ นี่กินข้าวเช้านำกันจ้า
มาพี่น้อง สวัสดีครับ กินครับ อันน้องสาวพวกเราล่ะครับ
อันแม่ครัวมดเข้าห้องน้ำด้วยจ้ะ
<laughs>
เพิ่นว่าเจ็บท้อง
เมียน
จักไปกินหยัง
มามื้อนี้ คนๆเลยเนาะล่ะเนาะ
ตักไว้นี่เลยเด้อ
เฮ้ยเดี๋ยวนั้นน่ะ
ว่าสิถามมากินพร้อมกันเพิ่นก็ว่ากินก้อนโลด เจ็บท้อง
เพิ่นบอกกินก่อนครับ ผักกาดห่อกับผักบุ้ง
แซ่บอีหลี เหนียวคนคัก
<laughs> เหนียวคน
เพราะว่าข้าวเบื่อถ้วยหน่อยหนึ่งใส่เบิดเลย
<laughs>
แม่ครัวมนสอนไว้ ว่าอย่าประหยัด เฮ็ดกินใส่ให้มันแซ่บ เพิ่นบอกไว้
สูตรเพิ่นติล่ะ
แม่
เจ้ากิน
คนน้อย คนน้อยของเรา
ไอ้เพิ่นนั่งในรถเข็นนี่เพิ่นก็ สำบายเฮาอยู่ ถ้าคันแม่เพิ่นนั่งนำน่ะเพิ่นบ่นั่งบัดนี้น้อยๆเอา
โอ้ไม่
คันแม่บ่อยู่นำเพิ่นไห้
เพิ่นสิฮ้องอยากลงแต่รถเข็น
แล้วอยากนั่งตักแม่บัดนี้คันแม่อยู่นำ หน่อไม้นั่น แซ่บอีหลีแกงหน่อไม้มันฮ้อนเนี่ยครับ ผักขาก็อยากต้มสดๆได้ ยังยัง
อืม
ยัง เรากินไม่ได้ <laughs> พี่น้องเห็นยังครับ
อืม โอนเอ็นแล้ว เพราะว่าแต่เช้ายังบ่ได้นอนเลยจ้ะ เลยโอนเอ็น นั่นน่ะ
เอาพอกินข้าวอิ่มก่อน
เด็กเลย
นี่อ่ะมันแซ่บ ขออนุญาตใส่มือเลยพี่น้อง นี่ ตอนทิมลงหม้อเนี่ยบ้านอยากให้พี่น้องอยู่ใกล้ ทิมลงหม้อใหม่ๆนะ
กลิ่นหอมทะลุจอ
<laughs> รู้ตัวเลย เนี่ย
สนใจอย่างน้อบัดนี้
ไปไหนไปไหน
ถอยหนีแล้วถอยหนีแล้ว
อารมณ์
เอ้ย
<laughs> กลัวแล้วเดี๋ยวยังกิน ขาเริ่มแข็งแล้วพี่น้อง ขานั่งก็เริ่มแข็งแล้ว แต่ว่าบ่มักขวมปานใด มาหน้านี่บ่มักขวมแล้วพี่น้อง ทั้งๆที่เอาขวมลงก็ได้เด้ แต่ว่านั่งบ่ค่อยมัก ในถุงจะคานได้แหละมันบ่ขวม
หรือว่าสิย่างเลยบ่
<laughs> ย่านแม่นสิเคยมีบ่น้อยแบบคนย่างเลยเนาะ
จักแล้วหนูก็บ่เคยเห็นคือกันเนาะ
เนาะ บ่คานมาย่างเลยเนาะพี่น้อง ก็ ตามธรรมชาติเขาต้องคานก่อนน่ะเนาะหล่ะเนาะใช่ไหมฮะ
แม่น
ตามธรรมชาติเขาต้องคานก่อนน่ะพี่น้อง ผักบุ้งอันนี้เอาไปผัดแซ่บเลยอะ
ผัดไฟแดงโอ้ทำไมค่อยตอบแดง
เฮ้ย เอา <laughs> นี่จ้ะ เพราะว่าน้ำแกงหน่อไม้มันเหนียวเลยใบนี่มาติด อยู่เลยปานเก่า แซ่บพี่น้องแซ่บ เอากินผักบุ้งบ่ค่อยมากินใบมันเลย
เป็นหยังแซ่บคือกัน
มันเป็นอีเลียไหมล่ะ
อ๋อ
เออแต่คันผัดนี่กินอยู่ มัน กินสดๆนี่มันเป็นอีเลียอะไรแบบ แต่ผักบุ้งที่มันตำหุ่งเนี่ยคนละอันเด้บัดนี้เนาะ
แม่น
ถ้าผักบุ้งมันตำหุ่งมันต้องออกสีออกน้ำตาลนะ เดี๋ยวเขาเก็บน้ำตรงหน้านะ เอ้าคือไปอยู่พุ่นมานี่
ไปไกลจัง มากลับมากลับมา จะเอก เอาไปไม่ละเด้อบัด
แซ่บบ่ล่ะน้อย
แซ่บสุดยอด ไปใส่อีกบัด
ว่ากินจังหน่อยครับพี่น้อง เอาล่ะน้อยกินเด้อล่ะ
จ้า มากระเถิบมาแล้ว เดี๋ยวไปนอนกันนะ
เอาม่วงสุกให้กินเลย มักอยู่เด้ กินแลบๆๆอยู่ แต่ว่าย่านมันคาคอเพิ่นนั่นล่ะเนาะ
แม่น
ตอนแต่ว่าเพิ่นมักกินเด้อ ย่านมันคาคอ
อิ่มแล้วจ้ะ
อิ่มแล้วบ่ล่ะ
แม่นจ้ะ นี่
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วนางเนาะ
จ้า
ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ผู้ใดมักสาวลาวบ่าวอีสานก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เขานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ